สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY วันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีประกอบบอร์ด 741 mini นะ Class AB กันครับ ซึ่งบอร์ดตัวนี้นะฮะจะเป็นชุดคิทนะประกอบเสร็จน่าจะได้วัตต์อยู่ที่ราวๆประมาณ 100 วัตต์นะฮะอย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่า IC741 เนี่ยเป็นเสมือนรากฐานพื้นฐานนะฮะใบเบิกทางให้กับคนที่จะเข้ามาวงการซ่อมเครื่องเสียง หรือเครื่องขยายเสียงนั่นเองนะได้รู้ได้เข้าใจในวงจร ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่ศึกษาวงจร IC741 ซึ่งบอร์ดที่ผมจะซื้อเนี่ยจะเป็นบอร์ดประกอบนะสั่งมาจาก ลาซาด้า ครับ ราคาบอร์ดตัวนี้ก็ไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 100 กว่าบาทเท่านั้นเอง บอร์ดไดตัวนี้นะมันจะไม่แถมทรานซิสเตอร์ output มาด้วยนะครับ เพราะผมเนี่ยมี TR output อยู่แล้ว ยังไงตอนซื้อนะฮะเพื่อนๆต้องเช็คให้ดีนะฮะว่ามีทรานซิสเตอร์คู่ mate แถมมาให้หรือเปล่า นี่ครับอุปกรณ์ที่ได้มา มันก็จะมีบอร์ด มี sink ระบายความร้อน มี IC741 นะแล้วก็มี capacitor ทรานซิสเตอร์ภาคได2ตัวนะฮะจะเป็นชนิด NPN แล้วก็ชนิด PNP ครับ แล้วก็มีไดโอดความถี่ และก็มีซีเนอร์ไดโอด 15 โวลต์ 2 ตัว ซึ่งอุปกรณ์ 2 ตัวนี้นะเพื่อนๆต้องดูให้ดีนะครับ มันจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากครับ ตัวซีเนอร์ไดโอดนะตัวมันจะยาวกว่าเล็กน้อยครับผม แล้วก็จะมีตัวต้านทานนะแถมมาให้เยอะเลยครับ แล้วก็ capacitor แบบฟิล์ม แล้วก็ขาโลหะทองแดงเอาไว้เสียบนะฮะแถมมาด้วย บอร์ด 741 ตัวนี้นะจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปภาพนะแล้วก็ตัวหนังสือบ่งบอกอยู่แล้วนะฮะว่าอุปกรณ์ตัวไหนเสียบเข้าช่องไหน เพื่อนๆก็จับอุปกรณ์เหล่านั้นนะมาใส่แล้วก็ยัดๆไปแค่นั้นจบใช่ไหมครับ แต่มันจะมีตัวต้านทานนี่แหละครับ ที่เราจะเสียเวลาในการอ่านค่าสีของมันสักเล็กน้อย ให้เพื่อนๆเนี่ยอ่านค่าสีแล้วก็เขียนกำกับไว้อย่างผมก็จะดีกว่านะฮะ จะได้ไปเสียเวลาในการประกอบ แม่ประกอบครับผม มันจะมี R ค่าแปลกๆอยู่ตัวหนึ่งนะ มันจะมีแถบกลางสีดำอยู่เส้นเดียว มันจะเป็น R0 โอห์มนะครับ เอาไว้เชื่อมต่อในวงจรนะฮะ ประโยชน์ของมันก็คือถ้ามีกระแสที่สูงเกินตัวมันเองก็จะตัดการทำงานนะ ตัดให้ขาดเลยชับๆๆครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ เพื่อนๆเริ่มต้นประกอบได้เลย โดยให้เพื่อนๆเนี่ยเสียบอุปกรณ์ที่มีความสูงน้อยที่สุดก่อนครับ ก็คือตัวที่เตี้ยที่สุดนั่นเองครับ เพื่อไม่ให้มันไปขวางอุปกรณ์ตัวอื่น ผมจะเริ่มเสียบตัว R นะฮะใส่ไปทั้งหมดเลยครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะ ถ้าเราเขียนค่า R ไว้ก่อนแล้ว มันก็จะง่ายมากๆ มาถึงเพื่อนๆก็จับใส่ได้เลยครับ ถ้าเป็นงานละเอียดหน่อยเนี่ย หลายๆท่านก็จะใช้คัตเตอร์นะ ขูดขาอีกทีนึงนะ ให้มันนำกระแสได้ดี เพราะว่าบางทีเนี่ยน้ำยามันติดขามา พอเราขูดเนี่ยมันก็อาจจะช่วยนำกระแสได้ครับสำหรับมือใหม่ก็สามารถที่จะพับขาตัว R ช่วยด้วยก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้มันโยกหลุดไปไหน ช่างหลายๆท่านนะก็พับขาแบบนี้เสร็จก็บักกีมันก็ง่ายดีเหมือนกันครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ขามันตรงสวยนะก็ต้องใช้ตัวช่วยสักหน่อยอย่างเช่นวิธีนี้นะฮะโดยผมเนี่ยจะใช้กระดาษลังนะตัดมาให้พอดีกับบอร์ดแล้วก็หาอะไรก็ได้ครับมารัดมันหน่อยก็ได้เพื่อไม่ให้มันขยับ หลังจากนั้นก็ดัดขามันตรงครับ แล้วก็ใช้หัวแรงเนี่ยให้ความร้อนป้อนตะกั่วบักกีไปทีละตัวนะฮะ บักกีจนเสร็จส่วนขาที่โผล่ออกมาก็ใช้กรรไกรตัดเล็บครับตัดขาส่วนเกินออกให้หมด นี่ฮะเสร็จแล้วครับในส่วนแรกตัวต่อไปที่ผมจะใส่นะจะเป็นซ็อกเก็ต8ขานะเอาไว้เสียบ IC ซึ่งตัวนี้นะเขาไม่ได้แถมมาผมซื้อมาใส่เองผมใส่ไว้ทำไมใช่ไหมครับผมใส่ไว้นะเพื่อให้มันง่ายต่อการถอดเปลี่ยน IC เพราะบางทีเนี่ยถ้าผมเบื่อ IC741 ผมก็อาจจะไปเล่นตัวอื่นโดยผมเนี่ยก็แค่ยกออกมาง่ายๆฮะและ IC เนี่ยก็จะไม่ช้ำไม่โดนความร้อนจากหัวแรงด้วยครับส่วนเพื่อนๆที่สงสัยนะฮะว่าสามารถใส่อุปกรณ์ตัวอื่นก่อนได้หรือเปล่าก็ใส่ได้นะครับไม่มีอะไรผิดนะครับ นี่ครับใส่คาปาไปครบแล้ว แล้วผมก็ยัด IC ลงไปครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ขันน็อตนะให้ทรานซิสเตอร์ไดเนี่ยติดกับ heatsink ถ้าเพื่อนๆมีซิลิโคนสักหน่อยก็ทาให้มันก็ดีครับเพราะว่าถ้าใช้จริงเนี่ยซิลิโคนนี่สำคัญมากครับเพราะมันจะช่วยถ่ายเทความร้อนไปให้กับ heatsink ทั้งหมดเลย แล้วก็เสียบลงไปครับข้อควรระวังก็คือใส่ทรานซิสเตอร์สลับข้างนะฮะถ้าใส่สลับข้างเนี่ยมันจะขับไม่ออกนะฮะแล้วก็อาจจะทำให้ทรานซิสเตอร์พังได้ครับ แล้วก็ตัดขามันออกเหมือนเดิมครับ แล้วผมก็จะใส่ทรานซิสเตอร์ output เข้าไปนะฮะโดยตัว 2SA1943 เนี่ยจะอยู่ฟากบวกดูดีๆนะฮะเพราะว่าวงจรนี้เป็น Common C ก็คือขยายกระแสสูงนั่นเองประโยชน์ของมันก็คือสามารถที่จะป้อนทรานซิสเตอร์กำลังสูงได้หลายคู่นั่นเองครับให้เพื่อนๆบักกีตัดขาให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็นำไฟแหล่งจ่ายบวกลบแล้วก็กาวนะฮะมาป้อนให้กับบอร์ดตัวนี้ได้เลยครับโดยผมจะใช้เป็นหม้อแปลง 25 0 25 นำมา rectify เสร็จก็ได้ไฟประมาณบวก 35 โวลต์แล้วก็ลบ 35 โวลต์นะฮะอย่างที่ผมบอกครับไฟบวกลบ 35 โวลต์เนี่ยวัตต์น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ 100 วัตต์แต่ถ้าหม้อแปลงเพื่อนๆตัวใหญ่นะได้แรงดันไฟบวกลบสัก 70 โวลต์เนี่ยน่าจะได้วัตต์ไม่ต่ำกว่า 200 วัตต์อย่างแน่นอนครับ แล้วก็บักกีสายสัญญาณเสียงเข้าไปครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการประกอบบอร์ดวงจร IC741 บอร์ดตัวนี้นะฮะถ้าจะนำไปใช้งานจริงๆเนี่ย TR output 1 คู่ แล้วก็ไฟต่ำอย่างนี้นะฮะลำโพงดอกก็น่าจะไม่เกิน 12 นิ้ว ขับเนี่ยน่าจะกำลังดีฮะผมทดลองเปิดเสียงอยู่พักหนึ่งนะแป๊บเดียวเองครับจับทรานซิสเตอร์ดูปรากฏว่าไอ้1943เนี่ยมันร้อนอยู่ตัวเดียวครับผมก็เลยหาสาเหตุอยู่นานก็หาไม่เจอครับเพราะว่าทุกตัวเนี่ยมันทำงานได้ปกติจนผมต้องเอาบอร์ดตัวนี้แล้วไปล้างทำความสะอาดด้วยทินเนอร์ดูอาการ TR output ร้อนพวกนี้หายไปปลิดทิ้งเลยครับแสดงว่าค่าฟลักซ์ของน้ำยาบักกีนะมันลัดวงจรมาโดนขา B ของ TR output ทำให้กระแสมา bias อยู่ตลอดเวลาครับจึงทำให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ร้อนยังไงก็ฝากเพื่อนๆบักกีเสร็จเนี่ยก็ล้างบอร์ดด้วยทินเนอร์สักหน่อยก็ดีครับเพราะว่าความสะอาดก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของบอร์ดมากนะครับ หลังจากที่ผมทำความสะอาดเสร็จแล้วนะผมก็ทดลองเปิดเพลงนะโดยผมก็เปิดเพลงอยู่นานพอสมควรครับโดยไม่ใส่ heatsink จับดู TR output ก็ไม่ร้อนครับทีนี้ผมก็หาเพลงที่เบสหนักๆเปิดดูนะพร้อมกับเร่ง volume เสียงปรากฏว่าทรานซิสเตอร์ก็เริ่มอุ่นๆมาหน่อยหนึ่งแล้วครับอาการแบบนี้ก็ถือว่ามันทำงานได้ปกติแล้วล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วล่ะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ
มันอยู่แล้วมันก็มีอะไร เพชรพอเป็ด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 เพลง